สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการดูแลปฏิบัติตัวเองหลังจากทำศัลยกรรมจาก ซี แอล ซี Clinic นะคะทำศัลยกรรมตานะคะลำดับแรกค่ะ ใช้น้ำเกลือนะคะ เทใส่ไม้พันสำลีหรือ cotton bud นะคะ ล้างให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ อย่าให้มีคราบเลือดเกาะเกอะกรังบริเวณแผลนะคะ ตามด้วยในส่วนของตัวโพพิดีนนะคะ เทใส่ไม้พันสำลีหรือ cotton bud เหมือนกันค่ะ ล้างให้ทั่วเปลือกตาทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนของตัวขี้ผึ้งป้ายแผลเพื่อให้แผลสมานติดกันได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ใส่ไม้พันสำลีหรือ cotton bud ทาเฉพาะบริเวณที่เป็นแผลเย็บไม่ต้องทั่วเปลือกตานะคะ ตามด้วยส่วนของตัวยารับประทานนะคะ ยาตัวแรกค่ะในส่วนของยาแก้ปวดเนาะ ลดอาการปวดแผล รับประทานเวลาที่ปวดแผลเท่านั้นระยะห่างกันได้ สี่ ชั่วโมงนะคะ ถ้าไม่ปวดไม่ต้องทานนะคะ ตามด้วยส่วนของตัวยาลดบวมนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดวันละ สอง ครั้งนะคะ หลังอาหารเช้าเย็น สอง เวลานะคะ ยาลำดับสุดท้ายนะคะ เป็นการแก้อักเสบฆ่าเชื้อนะคะ รับประทานครั้งละ หนึ่ง เม็ดวันละ สอง ครั้งก่อนอาหารเช้าเย็น สอง เวลานะคะ วิธีการปฏิบัติตัวเองดูแลนะคะ ห้ามให้แผลโดนน้ำจนกว่าจะตัดไหม เจ็ด วันนะคะ ใช้สำลีชุบน้ำมันหมาดหรือน้ำเกลือเช็ดทำความสะอาดทั่วใบหน้านะคะ แต่ไม่ต้องล้างหน้า ห้ามขยี้ตาแรงๆ งดอาหารทะเลของหมักดองส้มตำปลาร้าแอลกอฮอล์นะคะ จะทำให้แผลอักเสบหรือติดเชื้อได้ นัดตัดไหม เจ็ด วันนะคะ ก็เสร็จสิ้นแค่นี้ขอบคุณค่ะ